นะคะ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเหลือเวลาประมาณ5นาทีด้วยกันเรื่องของซิงซิงนะคะนี่ล่าสุดตอนนี้ซิงซิงกลับถึงกรุงเทพมหานครแล้วแล้วก็ออกมา ให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะว่าสรุปแล้วก็คือ โดนหลอกอ่ะ โดนหลอกว่า เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นั่นคือ GMM Grammy แล้วก็ติดต่อเขาให้เขามาเล่นละครน่ะที่เมืองไทยก็เลยทำให้เขาเนี่ยเดินทางมาที่ประเทศไทยแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย ปรากฏว่าไปพบการเดินทางของเขาเนี่ยนะคะเพราะว่าเรื่องของเรื่องก็คือแฟนสาวของซิงซิงหรือว่า หวังซิงเนี่ยนะคะเขา ขาดการติดต่อจากแฟนสาวไป แล้วพบว่ามีการติดต่อข้อความใน WeChat นะคะของจีน จากบริษัทยักษ์ใหญ่อ้างว่าเป็นบริษัทบันเทิงยักษ์ใหญ่ของไทยคุยกันผ่าน WeChat ชวนให้ซิงซิงเนี่ยเดินทางออกจากเซี่ยงไฮ้แล้วก็มาถึงที่ประเทศไทยแต่ปรากฏว่าพอมาถึงประเทศไทยปุ๊บเนี่ยนะคะเขาก็นั่งรถตู้ขออภัยนั่งรถต่อไปยังอำเภอแม่สอดงงเลยนะคะว่าไปยังอำเภอแม่สอดแล้วก็สุดท้ายเนี่ยไปพบว่าข้ามจากประเทศไทยไปอยู่ที่ฝั่งของพม่าเรียบร้อยแล้วแล้วก็พอหลังจากที่มีการติดตามตัวกันเนี่ยนะคะทางรองผู้บัญชาการ BGF หรือว่ากองกำลังพิทักษ์ชายแดนก็แจ้ง กับทางผู้กำกับสภ.แม่สอดว่าพบตัวซิงซิงดาราจีนที่ถูกนำตัวไปยังชายแดนที่ฝั่งเมียนมาแล้วนะคะแล้วก็จะได้มีการประสานแล้วก็นำตัวซิงซิงเนี่ยกลับมายังประเทศไทยซึ่งเมื่อคืนนี้ซิงซิงกลับถึงประเทศไทยกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะคะโดยเขาให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะโดยบอกว่า เขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเขารู้ตัว ว่าเขาน่าจะโดนหลอกแล้วเนี่ยนะคะ เขาบอกเขาจ้างรถแกร็บในราคา 5,000 บาทไปลงรถที่ห้างแมคโครแม่สอดแล้วก็มีรถกระบะคันหนึ่งของกลุ่มชาติพันธุ์เข้ามารับตัวไปยังช่องทางธรรมชาติในราคา 2,000 ซึ่งเงินนี้โอนมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านหวังซิงให้การว่าถูกชาวจีนด้วยกันพูดคุยผ่านแอปพลิเคชัน WeChat ค่ะใช้ชื่อว่าเป็นบริษัทบันเทิงชื่อดังของไทยทราบตอนหลังก็คือแกรมมี่เนี่ยนะคะติดต่อให้ไปทำงานคืออ้างว่าเป็นแกรมมี่เขาก็เลยหลงเชื่อค่ะก่อนที่จะเดินทางมายังสุวรรณภูมิจากนั้นก็นั่งรถที่ถูกส่งมารับที่สนามบินพาไปยังอำเภอแม่สอดจังหวัดตากก่อนจะมีคนมารับข้ามแดนทางเรือหวังซิงบอกว่ารู้ตัวว่าถูกหลอกตอนถูกพาข้ามแดนไปนั่นแหละแต่ไม่กล้าขัดขืนค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวจะมีการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เขากลับมาถึงประเทศไทยอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ จากการสอบปากคำคนขับรถซึ่งเป็นคนไทยนะคะ ก็บอกว่ามีการทักทายกันด้วยความเต็มใจไม่ได้มีการลักพาตัวอะไรกันเกิดขึ้นก่อนที่จะพาไปที่ด่านช่องทางธรรมชาติไม่รู้ว่าบริเวณไหนก่อนที่จะมีการประสานงานจากทางการไทยและสามารถช่วยเหลือตัวซิงซิงได้นะคะทีนี้กรณีของซิงซิงเนี่ยอย่างที่ได้เล่าให้ฟังไปเมื่อตอนต้นรายการนะคะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ ดาราจีนโดนหลอกในลักษณะแบบนี้มีดาราจีนหลายคนเลยทีเดียวค่ะที่โดนหลอกว่า ติดต่อมาจากผู้กำกับของบริษัท ของทางแกรมมี่บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าเขาก็มีการ เปิดเผยว่าพอมีข่าวว่าซิงซิงหายตัวไปเนี่ย มีดารานักแสดงของจีนอีกหลายคนในทีเดียวก็โพสต์แชร์ประสบการณ์ตัวเองเหมือนกันอย่างนักแสดงชื่อว่าเติ้งโหย่ค่ะ เขาก็โพสต์ว่าเขาถูกชักชวนจากบุคคลที่ใช้ชื่อ WeChat ว่า GMM Grammy ติดต่อให้มาทำงานที่ไทยเหมือนซิงซิงโดนเลยค่ะแต่ว่าเขารู้สึกแปลกๆแล้วก็เตือนนักแสดงคนอื่นว่าให้ระวังคนคนนี้เอาไว้ด้วยอีกคนนึงก็คือฟ่านหูนะคะเป็นนักแสดงอีกคนนึงก็ออกมาเปิดเผยประสบการณ์ว่าโดนแก๊งสแกมเมอร์ระดับมืออาชีพเลยหลอกมาไทยพร้อมกับนักแสดงอีกหลายคนค่ะแต่ว่าเขาโชคดีที่พบพฤติกรรมที่เขารู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วเขาโชคดีอีกอย่างนึงก็คือเขาเนี่ยส่งข้อความมาหาผู้กำกับชาวไทยที่ถูกเอาชื่อมาแอบอ้างอะค่ะ แล้วเขาก็พบว่า อันเนี้ยเป็นสแกมเมอร์นะคะเนี่ยผู้กำกับคนนั้นก็เลยบอกว่าเนี่ยระมัดระวังตัวสแกมเมอร์ด้วยนะอันนี้ฝากเตือนด้วยว่าอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องจริงอีกคนนึงที่เป็นนักแสดงก็คือสีต้าจิ๋วนะคะก็โพสต์ว่าเขาถูกหลอกเหมือนกันแล้วก็นั่งเครื่องบินมาไทยด้วยนะแต่เอาตัวรอดมาได้แล้วก็เดินทางกลับไปยังจีนเรียบร้อยแล้วเขาก็เลยคิดว่ากรณีของซิงซิงเนี่ยน่าจะอยู่ในอีกล็อตหนึ่งนะคะแล้วก็มีคนโดนหลอกแบบนี้อยู่หลายคนเหมือนกันนะคะ
ครับโอ้นี่ก็ น่ากลัวนะทำเป็นกระบวนการเลย